ในช่วงแรกเนี่ยเราก็จะมาพาเปิดเผยสูตรลับแรกนะครับผมณค่ำคืนนี้
อืม ค่ะ
นั่นคือสูตรลับการหาแก่นของตัวเอง
อืม
เป็นเรามาดูว่าในคืนนี้เนี่ยเรื่องราวของพี่ใบบัวตั้งแต่การค้นหาเส้นทางของตัวเองก่อนเป็นแพทย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ค่ะก็จริงๆแล้วคือเราก็รู้ตัวว่าจะเป็นแพทย์เนี่ยค่อนข้างที่จะช้าปกติถ้าเขารู้ว่าเขาจะเข้าแพทย์เนี่ยน่าจะเป็นช่วงตั้งแต่ม.4 แล้ว
อืม
แต่คือเราอ่ะเพิ่งมารู้ตอนม.6 ซึ่งสาเหตุเป็นเพราะว่าช่วงม.4 ถึงม.5 เรากำลังทำสิ่งอื่นอยู่ ตอนแรกเข้าใจว่าตัวเองจะเป็น artist ด้วยซ้ำคืออยากเป็นปิกัสโซมากตอนนั้นใช่ไหมคะ <laughs> ไปลองแบบ explore ตัวเองในด้าน art เพราะตอนนั้นคือในหัวยังไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับแพทย์เลยค่ะ ก็ explore ตั้งแต่วาดภาพไปจนถึงถ่ายภาพใช่ไหมคะ ตอนนั้นก็เลยอยากจะนิยามตนเองอะค่ะว่าเป็น artist
ที่
เรียกว่าเป็นการทำ art ละกันเนาะ คือไม่ได้ยึดติดในด้านการวาดภาพอย่างเดียว
อืม
ก็ไปทั้งถ่ายรูปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะมากค่ะ มีจุดเปลี่ยนหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราได้มาแตะ field ที่เป็นการแพทย์นะคะ คือจุดเปลี่ยนนั้นอะจะเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เราเคยไปทำค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่เราได้ร่วมทำบอร์ดเกม
อืมบอร์ดเกม
แต่ประเด็นคือบอร์ดเกมอันนี้อะค่ะไม่ใช่แค่บอร์ดเกมแบบเอ้ยเล่นสนุกปกติ
อืม
แต่เป็นบอร์ดเกมที่เกี่ยวกับผู้ป่วยโรค stroke ก็เลยได้มีการทำแบบว่างานคู่กับ
สโตก
โรงพยาบาลระหว่างทำงานไปคือตอนแรกอะเราอยากเข้าไปทำโปรเจกต์นี้เป็นเพราะว่าเราอยากออกแบบการ์ดให้มันสวยงาม
อืม อืม อืม
พอมันทำงานจริงแล้วก็ต้องไปใช้ชีวิตคลุกคลีกับโรงพยาบาลมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะเราก็ต้องไปหาว่าประเด็นที่เราต้องการจะสื่อสารคืออะไร พอได้เข้าโรงพยาบาลมากขึ้นก็เลยเหมือนได้ไปแบบ get feel environment ในโรงพยาบาลค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราอะ first impression คือเราเห็นผู้ป่วยเยอะมาก
อ่า
เต็มไปหมดเลยค่ะซึ่งมันก็เลยทำให้แบบว่าเราเริ่มฉุกคิดขึ้นมาว่าหรือว่าเราลองเปลี่ยนจากการทำ
อืม อืม
art มาเป็นแบบเป็นแพทย์ดีไหม มาช่วยคนที่เราเห็นว่าแบบว่ากำลังต้องการความช่วยเหลือในโรงพยาบาลดีไหมคะ
อ่า
ซึ่งอันนั้นก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของเราเองค่ะพอเราได้ไอเดียนั้นมาใช่ไหมคะ
อืม
เราก็เลยกลายเป็น the turning point ของเราเองจากสาย art มาเป็นแพทย์และตอนนี้คือแบบในใจมีความคิดนั้นผุดขึ้นมาแล้ว แต่ว่าด้วยความที่มันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากแบบต้องยอมรับตามตรงว่ามันเหมือนแบบพลิกจากหน้ามือไปเป็นหลังมือเลยใช่ไหมคะ การทำการบ้านอะไรพวกนั้นนะมันก็เลยเหมือนต้องเปลี่ยนสายไปเลย คือมันไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนใจได้โดยทันทีหลังจากที่มีไอเดียนั้นผุดขึ้นมาค่ะ
อืม
อย่างที่บอกไปว่ามันคือการพลิกที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน เราก็ต้อง make sure ว่าการที่เราจะตัดสินใจในสิ่ง สิ่งเนี้ยเรามั่นใจ 100%ว่าเราจะไม่
อืม
regret กับมันในภายหลังใช่ไหมคะ เหมือนลองไปพูดคุยแล้วกันเนาะกับคนที่เป็นแพทย์จริง
อืม
ๆ หรือคนที่เป็นนักศึกษาแพทย์จริง ๆ ไปถามว่าแบบว่าเฮ้ยชีวิตที่ใช้ตอนนั้นอะเป็นยังไงบ้าง การใช้ชีวิตเป็นแพทย์เนี่ยได้นอนบ้างไหม เรียนหนักจริงไหม สอบเยอะแล้วทำยังไงให้แบบไม่เครียดนู่นนี่นั่น
เยอะไหมอ่า
แน่นอนว่าเราก็ไปถามฝั่ง art เหมือนกัน แต่ว่าผลสรุปที่เราได้มาค่ะ ตอนนั้นที่ตกตะกอนกับตัวเองก็คือเหมือนเราก็ได้รู้มาว่า ไม่มีอาชีพไหนที่ perfect 100% ไม่ว่าจะหมอก็ดีหรือว่าทาง
อืม
art ก็ดีใช่ไหมคะ แต่ว่าแต่ละอาชีพอะก็คือมีข้อดีที่แตกต่างกันไปเนาะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบข้อดีอันนั้นอันไหนใช่ไหมคะ แต่ว่าเหมือนจุดอีกจุดหนึ่งที่เราได้ตกตะกอนออกมา แล้วก็คิดว่าเป็นตัว key message ที่ซื้อใจเราสำคัญเลยก็คือเราได้รู้ว่าแบบว่าการที่เราเป็นแพทย์อะค่ะเรายังสามารถเป็นศิลปินได้แต่ว่าถ้าเราเป็นศิลปินก็แปลว่าเราก็ต้องเป็นศิลปินไปตลอดกาลก็เลยแบบฉุกคิดขึ้นมาว่า
อืม อืม ก็เป็นศิลปิน
เอ้ยงั้นเราเป็นแพทย์ดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรียนเครียดๆอะไรไปอ่ะ
อืม
ก็ยังสามารถกลับมาวาดรูปถ่ายภาพได้เหมือนเดิม
อื ม
ยังสามารถเก็บความชอบอันนี้ของเราเอาไว้ได้
หลังจากจบสูตรลับแรกไปแล้วเนี่ยเรามาเปิดเผยสูตรลับที่2กันดีกว่าคือสูตรลับการปั้นผลงานให้แตกต่างตอนที่พี่ใบบัวปั้นพอร์ตเนี่ยเบื้องหลังมันเป็นยังไงทำยังไงหรือผ่านพ้นอะไรมาบ้างเนี่ยช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับใช่ครับ
อืม ใช่ไหมงั้นเรามาดูที่จุดเริ่มต้นของเราก่อน ด้วยความที่เราบอกทุกคนไปแล้วเนาะว่าเราเข้าแพทย์เนี่ยค่อนข้างช้ากว่าคนอื่นใช่ไหมสิ่งที่เราแตกต่างกว่าชาวบ้านอันนี้อาจจะไม่ใช่พอร์ตแตกต่าง แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่แตกต่าง
อืม
ก็คือเราเพิ่งมารู้ว่าตอนม.6 เราอยากเป็น ทีนี้เราก็เลยอาจจะต้อง plan ให้ดีกว่าคนอื่น เรามีทั้งหมด 3 step ในการทำพอร์ต แบบตั้งแต่ตอนม.6 จนถึงแบบยื่นเข้าแล้วก็ตอนติดนะ มีทั้งหมด 3 step ด้วยกัน นั่นก็คือ step 1คือการ plan ค่ะ 2 คือการเริ่มลงมือทำจากที่เรา plan แล้วใช่ไหมคะ แล้วสุดท้ายค่ะ step ที่ 3 ก็คือการรวม งานทั้งหมดที่เราทำใน step ที่2เนี่ยรวมขึ้นมาเป็น portfolio เพื่อที่จะนำไปส่งค่ะ โดยรายละเอียดของแต่ละอันก่อนอื่นเลยคืออัน plan ใช่ไหมคะ เราจะต้องตอนแรกอะ plan คือมันไม่ใช่แค่วางแผนว่าจะทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นคือเราต้องหันกลับมาดูตัวเองว่าเรามีงานมากน้อยแค่ไหนในมือแล้ว พอเราประเมินเสร็จใช่ไหมคะ เราก็เอามา plan ใส่ลงไปใน timetable หรือตาราง ที่เรามีเวลาเอาไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็ดูว่าแต่ละเดือนเราจะทำอะไรบ้าง งานนี้คิดว่าจะทำงานประมาณไหน พอเรา plan เสร็จแล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะ ก็การทำก็เอาจริง
อืม
ๆ คือพอพูดอะมันอาจจะดูฟังดูแบบเรียบง่ายแต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว
เรียบ
เวลาเราทำโปรเจกต์แต่ละอันอะมันค่อนข้างที่จะมีโมเมนตัมของมันแบบขึ้นขึ้นก็คือดี
อืม
ลงก็คืออาจจะมีปัญหา
อืม บ้าง
บ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ก็ให้กำลังใจน้องๆ ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานอะไรอยู่
อืม
แล้วแบบเจอปัญหา เราเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะคะ เพราะฉะนั้น step 2อาจจะต้องใช้แรงใจเข้ามาช่วยด้วยค่ะ แล้วพอเราทำเสร็จแล้วเราก็สามารถเอามารวบรวมเป็นพอร์ตส่งยื่นเข้าแพทย์ได้ค่ะใช่
ส่งยื่นเข้าแพทย์ ถือว่าเป็นวิธีการที่น่าสนใจมากๆเลย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอาจจะมีข้อสงสัยนิดนึงแล้วกันว่าสำหรับน้องๆเนี่ยที่ เริ่มต้นอย่างแตกต่าง บางครั้งน้องอ่ะอาจจะเริ่มแบบบางคน
อือหือ
มีผลงานอยู่แล้ว บางคนไม่มีผลงานเนี่ยให้คำแนะนำน้องๆยังไงบ้างอ่ะ
สำหรับคนที่มีผลงานก็จะรู้สึกอ่ะอิ่มใจ <laughs> ไม่ใช่อิ่มใจอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ at least ก็ยังมีงานในมือใช่ไหมสมมติว่า requirement เขามีบอกว่าต้องการผลงาน10ผลงานแต่วันนี้น้องถามตัวเองแล้วแล้วน้องยังมีอยู่แค่แบบ
สอง
2ที่เรารู้สึกว่าอยากใส่เข้าไปแล้วเรายังเหลืออีก8อย่างเงี้ยคือมันอาจจะดูเป็นทางที่ไกลอีก8งานเนี่ยที่เราจะต้องทำแต่สุดท้ายแล้วสำหรับเราอะเราคิดว่าการที่เรามีแค่2งานอะไม่ได้แปลว่าเราจะมีอยู่แค่2งานตลอดไป คือถ้าสมมติว่าน้องลงมือทำวันนี้ วันหน้าน้องก็จะมี10งานได้ เพราะฉะนั้นแบบว่าอยากให้ทุกคนลองลงมือทำมันจริงๆค่ะ จะได้แบบไปถึงฝั่งฝันที่ทุกคนต้องการได้ค่ะ
ก็ถือเป็นเคล็ดลับดีๆและทิปดีๆนะครับในสูตรลับที่2ของค่ำคืนนี้
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราเดินทางกันมาถึงสูตรลับสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้ว สูตรลับที่3นะครับการนำเสนอที่โดนใจ
อืม
เราจะมาเปิดพอร์ตพี่ใบบัวกัน
ได้เลยค่ะ
ที่แรกที่เดียวไม่เคยมีที่ไหน
ไม่เคยค่ะใช่
พอร์ตที่ติดแพทย์รามาเนี่ยเป็นยังไง
อ่า
เดี๋ยวเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คือปกติแล้วที่เราให้ความสำคัญในด้านแบบว่าหน้าตาของพอร์ตเป็นเพราะอะไรใช่ไหมเป็นเพราะว่าคือถ้าสมมติว่าเรามีเนื้อหาในตัวแบบมีเรื่องมีผลงานที่แบบว่าอุ๊ยดังระดับโลกแบบได้ไปแข่งเวทีนู้นเวทีนี้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้วิธีการนำเสนอที่ถูกต้องหรือว่าที่ชัดเจนมากพอเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถโชว์ศักยภาพของงานนั้นออกมาได้อย่างเต็มที่ได้ใช่ไหมเราก็มีเป็นแบบว่า layout ละกันเนาะสำหรับน้องๆที่กำลังแบบทำรูปเล่มพอร์ตอยู่ เราจะแบ่งออกเป็น 4 part ด้วยกัน ตอนนี้เราแชร์เป็นแบบว่า 1 หน้ากิจกรรมที่เราทำใส่เข้าไปในพอร์ตของเราแพทย์ตอนนี้เนาะ จะมีทั้งหมด 2 หน้าด้วยกัน อันแรกเลยที่เราให้ความสำคัญคือ topic เนี่ย มันจะต้องแบบเปิดขึ้นมาแล้วเห็นเลยว่ามันเราทำอะไร ทำเกี่ยวกับอะไร อีกอันนึงก็คือตัวหนังสืออะคือเราจะต้องใช้เวลาในการอ่านมันใช่ไหม แต่มีสิ่งหนึ่งที่แบบว่าแค่เราเห็นเราก็รู้เลยเหมือนแบบ first impression ว่าแบบเฮ้ยคนนี้สวยจังคนนี้หล่อจังนั่นก็คือรูปภาพ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ความสำคัญกับรูปภาพมันบ่งบอกเหมือนเป็นแบบหลักฐานว่าเราทำมันมาจริงๆแล้วเราได้ take action ในการทำมาจริงๆแล้วก็จะใส่รูปภาพเข้าไปเยอะนิดนึงส่วนที่3เลยก็คือการเขียนบรรยายแล้วกันเนาะมีการแบ่ง section การเขียนออกเป็น2 part ก็คือการเขียนเกี่ยวกับตัวงานเองเราทำอะไรมาจุดประสงค์ในการทำทำเพื่อใคร งานนี้แบบว่าได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง แต่อีกอันที่เราอยากจะเสริมเข้าไปในคำบรรยายก็คืออยากให้เขียน part ของตัวเองด้วยพอเราได้ทำให้คนอื่นแล้วอะสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากมันอะคืออะไรบ้าง เช่นแบบว่าเฮ้ยเราเจอปัญหานี้ระหว่างการทำงานนะแล้วเราก็ได้แก้ไขแบบนี้ แล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้อะจากการทำงานนี้คืออะไร
อืม
สุดท้ายเลยก็คือเป็น part เสริม เราจะทำตารางเสริมเป็น extra ขึ้นมาเหมือนเป็นช่วยย่อยให้อาจารย์เวลาเขาเปิดพอร์ตเรา เขาก็จะเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยงานนี้เคยได้รางวัลอย่างนู้นอย่างนี้มา หรือว่างานนี้เคยทำกับ association ไหนมา แล้วก็แปะโลโก้เข้าไปเลย เพื่อที่จะได้แบบไม่ต้องอ่านชื่ออะเห็นโลโก้ก็รู้เลยว่าทำกับใครมา
อืม
เหมือนเป็นการย่อยข้อมูลเพราะว่าอาจารย์เขาก็น่าจะตรวจพอร์ตมาแบบเป็นร้อย200พอร์ตอย่างเงี้ยถ้าเราช่วยย่อยความรู้ให้กับอาจารย์ด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดี
อืม อืม ก็จะ ดูง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
ผมขอแบบกลับไปที่การเขียนกิจกรรมเนี่ยคือได้ยินว่าการเขียนกิจกรรมอ่ะมันควรโชว์คุณลักษณะบางอย่างออกมาของความเป็นแพทย์พอจะแชร์ได้ไหมครับว่าคุณลักษณะที่เราควรโชว์ออกมาในการ
อือหือ
reflect กิจกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงที่แพทย์รามาเขาตามหาอยู่
อืม ด้วยความที่รามาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่า growth mindset การเป็นแพทย์คือเราจะต้องคอยเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เราต้องคอยแบบไม่ควรแบบปิดกั้นกับสิ่งที่เราอยู่ณจุดนั้นแล้วเขามองหาคนที่แบบว่าพร้อมที่จะพัฒนาตลอดเวลา
อืม improve ตัวเองตลอดเวลา
ก็เลยคิดว่าสิ่งที่เขียนเข้าไปแล้วทางรามาน่าจะสนใจน่าจะเป็นแบบว่า เขียนอะไรก็ได้ที่มันโชว์ว่าเรามี growth mindset ตัวอย่างเช่นอ่ะการแก้ปัญหาก็ได้
อืม
เช่นมีปัญหาอะไรมาเราพร้อมที่จะแก้เสมอ หรือว่าถ้าเราได้รับ feedback อะไรเข้ามาจากการทำงานอย่างเงี้ย เราก็แบบว่ามีแผนเสริมที่จะทำต่อยอดให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งพวกนี้จะโชว์ว่าเรามี growth mindset แล้วก็น่าจะแบบถูกใจกรรมการของแพทย์รามาค่ะ
อืมก็คือโชว์ความเป็น growth mindset ของเราออกไปเขา
ใช่
พอเขาเห็นเราเนี่ยเขาจะแบบเอ้ยน่าสนใจ
ใช่
อะไรประมาณนั้นแต่ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่พี่ใบบัวโชว์เนี่ยคือ layout ซึ่ง layout แต่ละปีก็ต้องต่างกันไปอีก
อ่าใช่เลยเอา แตกต่างกันไปค่ะใช่
อ่า ก็คือเราก็ต้องไปดูข้อมูลของแพทย์รามาในแต่ละปีเนาะมีสิ่งหนึ่งที่มันต้องอยู่ในพอร์ตของทุกปีอยู่แล้วแล้วผมไปสืบมาของแพทย์รามาปีนี้
ของแต่ อือหือ อือหือ
สิ่งที่เรียกว่า SOP ครับพี่มันคือยังไง
SOP SOP มันก็คือเหมือน statement of purpose เนาะเป็นแบบว่าเรียงความที่เราจะใช้แนะนำตัวเอง
อืม
ถ้าให้เราแนะนำวิธีการเขียน SOP ใช่ไหม เราแค่รู้สึกว่า SOP มันคือเหมือนการเขียนบรรยายที่ค่อนข้างที่จะเยอะแบบหน้าหนึ่งสองหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้อาจารย์บางคนแบบ
อืม
สมมติว่าเห็นมาเยอะๆแล้วแบบคนที่50คนที่60 อาจจะรู้สึกเบื่อแหละแบบเห็นแต่ตัวหนังสือมาเยอะแหละสิ่งหนึ่งที่จะทำให้
อืม อืม
SOP ของเราถ้าเราเป็นคนที่50แต่ยังทำให้อาจารย์ยังอยากอ่านต่อคือการใส่ Storytelling เข้าไป
อืม
เรามี message ที่อยากจะสื่อสารกับอาจารย์แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเพิ่ม Storytelling มันตัวอย่างเช่นเหมือนที่แบบอ่านข้อมูลเกี่ยวกับแพทย์อะที่มันแบบเหมือนเขียนบรรยายไปเรื่อยๆอะมันดูแบบไม่มีอะไรอะมันก็อ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบใส่
อืมอืม อืม อืม
Storytelling เหมือนกับนิยาย
อื
อ่านได้เรื่อยๆเลยแล้วก็แบบไม่ได้รู้สึกโดน
เออ
force ที่จะอ่านด้วย เพราะว่าเส้นเรื่องมันก็น่าติดตาม น่าจะทำให้อาจารย์แบบแค่อ่านสักสองบรรทัดก็รู้สึกแบบอยากอ่านต่อจนจบจะได้แบบซึมซับ
อยากอ่านต่อ
key message ที่เราจะต้องสื่อที่อยากจะสื่อสารกับอาจารย์ให้ได้แบบครบถ้วนและมากที่สุดก็เลยแบบว่าอยากให้น้องๆทุกคนลองใส่เรื่องราว
อืม เรื่องราวเข้าไปไม่ใช่แค่แบบบอกว่าแบบ
เข้าไป ทื่อๆ
อ๋อเข้ามาเพราะอยากช่วยคน
อันนั้นมันก็จะทื่อไป
เรา อาจจะทื่อไปเราอาจจะต้องโชว์ความเป็นเราใน SOP ด้วยเราเล่ามาว่าเนี่ยเรามีการ improve ตัวเองเพื่ออยากเป็นหมอรวมถึงผ่านสามารถทำสิ่งนี้สิ่งนี้ได้อะไรที่เราบอกจุดเด่นจุดด้อยก็ลองเล่าไปคือมากกว่าการแบบพูดลอยๆว่าอยากเป็นหมอ
อืม อืมใช่ใช่
อะไรประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคุณสมบัติคะแนนสอบ IELTS หรือ TOEFL ครับช่วยบอกทิปหน่อยได้ไหมว่าอันนี้เราจะสอบให้
ถูกต้อง
IELTS มันถึงเกณฑ์เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
สิ่งแรกที่เราเริ่มทำด้วยความที่เรามีเวลาที่จำกัด เราก็เลยต้องรู้ตัวเองก่อนว่าตอนนั้นน่ะ skill การสอบ IELTS ของเรามีประมาณเท่าไหน
อืม
เพราะว่าเหมือนเรารู้สึกว่าการสอบ IELTS อ่ะมันไม่ใช่แค่การพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน แต่มันคือการพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันแบบที่มีเวลามาเป็นขีดจำกัดด้วย
อืม
เราก็เลยลองไปสอบดูว่าแบบว่าเราได้คะแนนของ4 part เนี่ย part ไหนแบบได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่แล้วเราควร improve ตรงไหน อย่างตอนนั้นนะคือเราไปสอบมารอบแรกอะ speaking ของเราคือมันน้อยมาก แต่มันเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยคือเหมือนเราเป็นคนที่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะพูดเรื่องอะไรอะเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะพูดเรื่องอะไร รู้จุดนี้แหละว่าครั้งต่อไปอะเราควรที่จะต้องแบบหาวิธีการแตกประเด็นในการพูดเรื่องอะไรก็ได้ ได้โจทย์อะไรมาต้องพูดได้หมดเหมือนเป็นอับดุลอะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้แล้วว่าเราจะ
อืม
improve ตรงไหนแล้วก็ไปฝึกฝนไปเรื่อยๆจนมันได้เสร็จแล้วก็ไปสอบอีกที
อืม
ซึ่งคะแนนมันก็ up ขึ้นมาจริงๆใช่เพราะว่าเรารู้ว่าเราต้อง
ดีขึ้นดีขึ้น
แก้ไขในจุดไหน
แก้ไขตรงไหนควรรู้ว่าเราไปสอบครั้งแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าตรง part ไหนเนี่ยที่เราโอเคพอแล้วมันผ่านแล้วตรงไหนที่ถือว่าเราต้องควร
ใช่
improve ขึ้นแล้วกลับมาพอเรารู้จุดนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะโฟกัสที่จุดนั้น
อ่า ถูกต้อง
เพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปทีนี้เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนก็สงสัยมากคือสิ่งที่เรียกว่า MMI
เป็น test หนึ่งซึ่ง MMI ย่อมาจากอะไรใช่ไหมคะ มันย่อมาจาก Mini Multiple Interview ถ้าแปลตรงตัวเลยมันก็คือการที่เราถูกสัมภาษณ์ในหลาย ๆ หลาย ๆ section แล้วก็มีจำนวนที่ MMI อันนี้มีเพื่ออะไร เอาไว้ใช้ประเมิน เรียกอะไรดี พอเหมือนอาจารย์แพทย์ได้ทำความรู้จักเราผ่าน
อืม
portfolio ผ่านหน้ากระดาษแล้ว ทีนี้เขาก็อยากจะรู้จักกับเราในตัวจริงบ้างว่า ถ้าสมมติว่าแบบในสถานการณ์จริงอะ reaction หรือว่าการตอบโต้ตอบสนองในสิ่งที่เกิดขึ้นของเราเป็นยังไง ใน MMI ค่ะก็จะเป็นการสัมภาษณ์คำถามแต่ละห้องเนี่ยคือ เหมือนเราไปเจอสดทุกครั้งเลยเพราะเขาอยากดู
อืมอืม
first reaction ของเราในแต่ละห้องค่ะซึ่งมี ตัวอย่างอะไรบ้าง ก็จะมีคำถามที่เกี่ยวกับmedical ethics เรื่องแบบว่าการตัดสินใจว่าแบบว่าเราทำสิ่งนี้ดีไหมเพื่อคนไข้หรือว่าเราไม่ควรทำดีก็จะเป็น medical ethics
อืม
สองเลยก็คือจะดูแบบว่าคล้ายๆ role play ค่ะ ก็คือเหมือนสมมติว่าจำลองว่าเราเป็นแพทย์
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าเราไปเจอคนไข้จริงที่มากับปัญหานู้นนี้นั้นอ่ะ เราจะเลือกตัดสินใจยังไง ซึ่งอันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการแสดงละครนิดนึงแต่ว่าก็จะ
อืม อืม
based on พื้นฐานความเป็นแพทย์ หรือว่าถ้าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งคือจะเป็น
อืม
pressure room ถ้าสมมติว่าเราทำงานเป็นแพทย์จริง ๆ แล้วเนี่ย คนไข้เวลามาหาเราคือเขาจะมาทั่วทุกสารทิศเลย เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร อาจจะมีเคส emergency ถ้าสมมติเราเจออะไรที่มันกดดัน สมมติมีคนไข้เข้ามา
อืม
10 คนอย่างเงี้ย เราจะทำยังไง เราจะ handle กับมันยังไง เขาก็จะดูเรื่องการ react โต้ตอบของเราประมาณนั้น ซึ่งถามว่าเราสามารถเตรียมตัวได้ไหม มันสามารถเตรียมตัวได้ค่ะ เป็นการเตรียมตัวการตอบคำถามของเราให้แบบว่าตรงประเด็นและถูก point เพราะว่าอีกสิ่งสำคัญหนึ่งคือ MMI ในแต่ละห้องคือมีเวลาที่จำกัด
อืม
คือมีเวลาแบบแค่ 7 นาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้อง make sure ว่าเราสามารถตอบคำถามตอบประเด็นที่อาจารย์ต้องการภายในระยะเวลาสั้นได้ เพราะถ้าสมมติว่าเวลามันหมดแล้ว
อืม
คือเขาจะขึ้นจอมาเลย ถ้าเวลาหมดแล้วเขาก็จะเชิญเราออกจากห้อง
อื
ถ้าสมมติเราไม่ได้เตรียมตัวไปอย่างเงี้ย
ม
แล้วเรายังไม่ได้พูดประเด็นแบบเราเกริ่นไว้ยาวมากอย่างเงี้ย เราก็จะเสียโอกาสนั้นไปได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันก็คือ first impression ที่เราไปเจอแต่ก็เตรียมตัวได้ระดับหนึ่งละกัน
ใช่ใช่ใช่ฝึกซ้อมการพูดค่ะ
ฝึกซ้อมการพูดการเจอสถานการณ์บางอย่างละกันเนาะ
ใช่
คืนนี้ก็เรียกได้ว่าเราเปิดเผยไปทั้ง3สูตรลับเลยทีเดียวตั้งแต่สูตรลับแรกนะครับก็คือการหาแก่นของตัวตนสูตรลับที่2นะครับการปั้นผลงานที่แตกต่างและสูตรลับที่3นะครับคือการนำเสนอที่โดนใจทีนี้เนี่ยก็คือในช่วงนี้นะก็มีน้องๆหลายคนเนี่ยเตรียมตัวม.5 ม.6 กำลังเตรียมตัวเข้ามหาลัยก็มีอะไรที่อยากจะฝากบอกน้องๆกำลังเข้ามหาลัยไหมครับ
อยากจะขอให้น้องๆสู้ๆสู้ๆคือถ้าให้รีวิวส่วนตัวแล้วการเข้าพอร์ตแบบแพทย์ด้วยใช่ไหมเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเราเราก็ยังแอบรู้สึกยากเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราเชื่อว่าน้องๆทุกคนสามารถทำได้มันปกติมากถ้าระหว่างทางเราจะรู้สึกท้อเพราะเราก็รู้สึกท้อมาหลายรอบเหมือนกัน
ได้ ท้อ
แต่ว่าเราก็ขอเป็นกำลังใจเนาะเป็นอีกกำลังใจหนึ่งถ้าน้องๆคนไหนทำแล้วแบบรู้สึกท้ออยู่ตอนนี้เราก็อยากจะบอกว่าคือเราทำได้
อืม
ถ้าท้อก็อาจจะไปพักบ้างแป๊บนึงไปหาอะไรอร่อยๆทานแล้วสุดท้ายเรากลับมาทำต่อพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนสามารถทำได้ไปถึงฝันตามที่น้องต้องการได้ค่ะ
เราก็ต้องขอขอบคุณพี่ใบบัวมากๆเลยที่มาแชร์เรื่องราวดีๆเนี่ยให้กับน้องๆทุกคนเลยนะครับณวันนี้
เขา
ก็หลังจากนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในเส้นทางการเดินของตัวเอง โชคดีครับ
PorTCAS ประตูแห่งการเรียนรู้สู่อนาคตที่ดีกว่า